อุ้ยน้องฉี่ค่ะ น้องฉี่อ้าน้องฉี่ค่ะ น้องฉี่อ้าเช็ดฉี่แล้วก็ไปเช็ดปากต่อใช่ไหมคะ <laughs> ล้างก้นให้น้องแล้วใส่แพมเพิร์สให้น้องด้วยนะคะลูก
เหมือนคาดผมเลยค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
นี่ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ว้าว
ว้าววันนี้น้องถูกใจใกล้ใครไม่ได้เลยค่ะจะเป็นหวัดหนักมาก
โอ้ ก็จะมีขวดนมนะคะ มีกระโถนด้วยค่ะ แพมเพิร์สกล่องกระดาษทิชชู่นะคะ
มากเลยค่ะ คุณแม่น้องทัวร์ต่าง
อะ
มากเลยอ่ะ
อ่ะไหนไหนแม่ขอดูหน่อยซิว่าน้องเนี่ยจะต้องใส่ถ่านหรืออะไรหรือเปล่านะ
อุ้ยตัว
<laughs>
ที่ฉี่ก็มีค่ะสวมเดี่ยว นิ่งๆที่ฉี
นี่มี่ที่ฉี่ด้วย อ๋อ ดึงออก อ๋อ
หนูสมมติน้องถูกใจเป็นพี่น้องได้ไหมคะพี่น้อง
ได้ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ไปกรอกน้ำมาให้นะคะ
ค่ะ ระหว่างรอคุณแม่น้องถูกใจจะใส่ก่อนนะคะอุ้ยน้องปวดฉี่แล้วค่ะ อุ้ยน้องชอบดูนมของน้องน้องเจก็ลังลังตูดค่ะ เยอะเยอะเยอะ
น้ำมาให้แล้วลูก อ่ะเดี๋ยวใส่ชุดก่อนใช่ไหมคะ
โหน้องก็ฉี่ปุ้งเลย
เหรอ
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
อ่ะน้อง เดิม อึ๊บ ไหนดูสิ น้องฉี่ไหม อืม น้องพูดว่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยว น้องยังไม่กินเลย
อ่ะน้องต้องนอนลงก่อน อ่า ให้น้องกินก่อน อ่า แยกเข้าไปว้าน้องฉี่ราดถูกใจ
เลยฉี่แล้วอ่ะ
น้องฉี่ราด <laughs> ถูกใจน้องฉี่ราดเลยเธอหมดเลย อาทิชชู่เช็ดเร็วค่ะ
ค่ะ
อ๋อ น้องฉี่ราดแล้ว ถูกใจเร็วๆค่ะ เป็นพี่สาวที่ดีดูแลน้องค่ะ
คุณแม่ค่ะมันใส่
ให้แม่เลี้ยงน้องหน่อยค่ะเร็ว
คุณแม่ค่ะเอาทิชชู่ของเราก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเช็ดก่อน
โอ้ย น้องฉี่เสร็จได้ยังเนี่ย แต่น้องจะยังฉี่ไม่เสร็จนะคะเนี่ย
ค่ะ
ถูกใจดูแลน้องหน่อยสิคะ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะ
คุณแม่ค่ะคุณคุณแม่ต้องเอาเค้กชู่มาใส่นี่ให้น้องถูกใจด้วยนะคะ
เดิมค่ะ อืม
โอเคไหมคะ
อุ้ย อุ้ย น้องฉี่ค่ะ น้องฉี่ อ้า น้องฉี่ค่ะ น้องฉี่ โอ้น้องฉี่มาแล้วค่ะ
น้องฉี่เต็มมากเลยเหรอคะ
โอ้ น้องฉี่เต็มกระโถนเลยเออ อืม
กินน้ำอย่างรวดเร็วแล้วก็ฉี่
อ่าดื่มน้ำเยอะๆจะได้สุขภาพดีค่ะ
ด้วย แล้วก็ไม่ร้อนในด้วย
ใช่ค่ะ น้องอิ่มหรือยังคะ
โอ้โหลูกลูกแม่โอ้ my god
อืมเช็ดฉี่แล้วก็ไปเช็ดปากต่อใช่ไหมคะ
สมมุติอันนี้คือเช็ดชูใหม่ได้ไหม
อ่าสมมติว่าเป็นทิชชู่ใหม่ อ้าว โอ้โหโอ้โหโอ้โหน้องฉี่ โอ้
โอ้แล้วแล้วลูก
อืม น้องอิ่มแล้วมั้งลูก
ยังค่ะ
อือ
ฉี่เต็มกระโถนเลย
ฉี่เต็มกระโถนเลย
โอ้น้องกินน้ำมากนั่นน่ะ
ใช่ค่ะดื่ม
น้องกินน้ำมากฉี่ขาไปถึงท้องฟ้าเลยค่ะ
อ่าฉี่ถ้าฉี่เป็นใสๆแสดงว่าเรามีสุขภาพดีดื่มน้ำพอเหมาะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าฉี่ออกเป็นสีเข้มๆแสดงว่าเราดื่มน้ำน้อยไม่ดีนะ อ่า
โอ้ หล่น น้องนี่ชอบกินหกมากเลย
อ่า ว้าว หมดแล้วยังคะ
รอ
หมดแล้วเราลูก
คุณแม่คะ
พอแล้วมันหมดแล้วมันหมดละ โอเค อ่ะน้องอิ่มแล้วค่ะโอ้โห ถูกใจล้างก้นให้น้องหน่อยสิคะ
ค่ะ
เป็นพี่สาวที่ดี ล้างก้นให้น้องแล้วใส่แพมเพิร์สให้น้องด้วยนะคะลูก
ค่ะ
แล้วใส่ชุดให้น้องด้วย
เราไม่มีที่ล้างก้นเราใช้ทิชชู่นะคะ
อ่าเช็ดโอ้โหฉี่เต็มกระโถนเลยฉี่ใสๆแบบนี้แสดงว่าสุขภาพดีนะคะดื่มน้ำพอเพียง
ต่อไปเราก็จะมาใส่แพมเพิร์ส
ว้าว
อุ้ยมีลูกการ์ตูนด้วยค่ะ
โอ้โห เอาใส่แพมเพิร์สให้น้องเลยค่ะ
โอ้เหมือนคาดผมเลยค่ะ
<laughs> เนี้ยก็คือด้านที่เป็นแถบกาวอยู่เนี่ยลูกมันจะอยู่ข้างหลังนะคะเอออ่ะ อ่ะจากนั้นเราก็เอาตรงนี้ค่ะสวมขึ้นไป อ่ะน้องเอากางแขนน้องขึ้นก่อน
ไป
กางแขนนึงอ่าเสร็จแล้วถูกใจก็ดึงแถบกาวนี้ลูก ดึงแถบกาวด้านนี้ค่ะมาแปะตรงนี้ แปะตรงที่เป็นแม่แปะให้ดูข้างหนึ่งนี่แปะปุ๊บนี่อ่ะอีกข้างหนึ่งค่ะ นั่นแหละดึงตึงๆลูก อ่าให้รัดกับ เอวน้องพอดีนี่เท่านี้เราก็ใส่แพมเพิร์สให้น้องได้แล้วนะคะนี่ถูกใจช่วยดูแลน้องได้ ยากไหมลูก
เนี่ย
ไม่ยาก
โหเครื่องของน้องอุปกรณ์เยอะมากเลย
โอเค ว้าว เพียงเท่านี้น้องก็ใส่แพมเพิร์สแล้วค่ะ ไม่ฉี่เรี่ยราด ไม่อึเรี่ยราดแล้ว
โอ้โหครีมอะไรเหม็นๆนะคะน้องฉี่ไม่พอแน่เลยค่ะต้องอึแน่ค่ะ
โอ้โห โอ้โห อย่างนี้ถูกใจช่วยล้างก้นให้น้องได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ โอ้โห เป็นพี่สาวที่ดีมากเลยค่ะ ช่วยคุณแม่ดูแลน้องนะคะ แหม เด็กๆก็เหมือนกันนะคะ หากมีน้องที่บ้านนะคะ ก็สามารถช่วยเหลือผู้ปกครอง ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ โดยการช่วยดูแลน้องๆนะคะ เลี้ยงน้องเป็นพี่สาวพี่ชายที่ดีนะคะ วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดทุกอย่างให้น้องถูกใจด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย